มนุษย์โลกถือว่าสูงกว่าบรรดาศัตธรรมก็สูงกว่าโลกเพราะฉะนั้นธรรมกับมนุษย์จึงเป็นคู่เคียงของกันมนุษย์ก็เหมาะสมกับธรรมที่จะควรรับธรรมไว้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ต้องควรแก่มนุษย์ที่จะเทิดทูนสักการะบูชานอกหาจากนี้ก็ไม่มองเห็นอะไร พูดถึงเรื่องความเลือกความประสมในหลักธรรมชาติของสิ่งสากลที่มีอยู่ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเยี่ยมยิ่งกว่าธรรมและความฉลาดของโลกก็ไม่มีใครจะเยี่ยมยิ่งกว่ามนุษย์เราในโลกมนุษย์นี้จึงเหมาะสมกับมนุษย์ที่มีธรรมภายในใจแต่ไม่เหมาะสมที่ เป็นมนุษย์สักแต่ร่างไม่ปรากฏว่ามีธรรมภายในจิตใจเลยอันนี้เป็นที่น่าเสียดายภูมิของมนุษย์ทั้งชาติไม่มีธรรมเป็นเครื่องสถิตอยู่ภายในจิตใจเลยมีเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติให้นับถือพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นสิ่งที่เลิ่ประเสริฐอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติของธรรมป็นชื่อว่า เราเหมาะเราเหมาะสมทั้งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งได้นับถือพระพุทธศาสนาและตั้งใจประพฤติธปฏิบัติตามกํากลังความสามารถของตนเฉพาะอ,อย่างยิ่งทางจิตตภาวนาเป็นสิ่งสําคัญมากที่จะได้มองเห็นเหตุผลต่างๆซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและภายนอกทั้งใกล้ทั้งไกลรอบด้านจะได้เห็นด้วยภาพปฏิบัติคือจิตตภาวนา การภาวนาท่านถือเป็นสำคัญที่สุดในภาคปฏิบัติของศาสนาหรือการปฏิบัติศาสนาทางพุทธการจึงถือภาคปฏิบัติเป็นเยี่ยมเช่นท่านกล่าวไว้ว่าปริยัตปฏิบัติปฏิเวทปริยัติได้จากการศึกษาเร,าเรียนปฏิบัติได้แก่ศึกษาเราเรียนมาเป็นที่เข้าใจแล้วก เพื่อปฏิบัติตามเส้นพิษทางเดินที่ได้เรียนมาแล้วนั้นปฏิเวทได้แกค,ความรู้แจ้งแทงตลอดคือรู้ไปโดยลําดับลําดับจนกระทั่งถึงรู้แจ้งแทงตลอดโดยทั่วถึงภายในจิตใจของตนทำทั้งสามนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันแล้วปริยัตนั้นในทังพุทธการส่วนมากท่านเรียนเฉพาะเรียนจากพระโอษฐของพระพุทธเจ้ามากกว่าอย่างอื่น ถ้ารับผู้จะเป็นสาวกอรหันอรหันส่วนมากเรียนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเรียนอย่างไรขณะท่านบวชท่านสั่งสอนตัจะปัญบรรากาศมฐานเช่นจะว่าเอหิพิกูปิสมาทาท่านจะเป็นพิจุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้วนี่ก็สอนธรรมเป็นเครื่องนำเนินการสอนธรรมเป็นเครื่องนำเนินนั่นแหละเป็นการให้โอวาทผู้ที่ สับจับฟังในขณะที่พระองค์ท่านให้พระประธานพระโอวาทก็ชื่อว่าการเรียนด้วยและการปฏิบัติไปนในตัวด้วยการเรียนว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นเป็นท่นสอนว่าเกสาโลมานาคาทันตาแตโจดังนี้เป็นต้นนี่คือท่านสอนเราเรียนให้ทราบว่าเกสาคืออะไรโลมานาคาทันตาแตโจแต่และอย่างละอย่างคืออะไรอะไรพระพุทธเจ้าผสอนสภาพความเป็นอยู่ความเป็นไป ของสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่กับตัวเองแล้วเข้าไปถึงอาการสามสิบสองทุกแี่ทุกมุมโดยลรหนับให้ทราบว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นแล้วความเป็นอยู่ของสิ่งนั้นความแปรสภาพหรือความเป็นไปของสิ่งนั้นเป็นไปอย่างไรและธรรมชาตินั้นคืออะไรแน่ตามหลักความจริงของมันให้เราทราบเพื่อจะแก้สมมติที่เป็นเครื่องผูกพันปิดใจเรามานานทางสมมติเราว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิน่งน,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 นั้นเป็นนั้นก็จริง แต่ว่าสิ่งใดเป็นไายก็ยึดถือในสิ่งนั้นรักก็ยึดถือชังก็ยึดถือเลียดก็ยึดถือโกรธก็ยึดถืออะไรๆยึดทั้งนั้นนี่เป็นเรื่องของโลกคือเรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องยึดเรื่องพันให้เหนียวแน่นไปไป,ไปหมดแต่เรื่องธรรมรู้แล้วปล่อยวางเป็นลําดับลําดับลำดับปล่อยวางภาระคือความมมั่นถึงมั่นเป็นภาระอันหนักแล้วปล่อยไปเรื่อยๆจนกระทั่งปล่อยได้โดยสิ้นเชิงเพราะรู้ตลอดทั่วถึงตามหลักธรรมชาติของมัน ที่สืบเนื่องมาจากการเรียนรษาจากพระพุทธเจ้ากลายเป็นปฏิเวทไปโดยลำหนักลำหนักอย่างนี้ข้างพุทธการท่านสอนกันอย่างนี้เป็นส่วนมากมีความหนักแน่นมั่นคงในการประพฤติปฏิบัติยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดตรงนี้ที่ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นพระธรรมวินัยทอนเป็นพระวินัยทอนเป็นธรรมกระถึกนี่ก็มี เป็นนักเทศแต่ธรรมกถถกของพระอรหันต์ผิดกับธรรมกะกัถกทั่วไปพระธรรมกถึก็เช่นอย่างพระรปุณณมนามันตานีบุตรท่านเป็นธรรมกถถกเอกส่นมากท่านยกเอาสันเลขาคาถาเป็นเครื่องแสดงสันเลขาคาถาคือ กล่าวถึงเรื่องคำขัดกล่าวที่เลสทั้งนั้นนับแต่อปิชตาขึ้นไปจนกระทั่งถึงยิมุตยิมุติยาทัศนะนิทันมรกแสดงสมอพระพุทธเจ้าทรงยกให้เป็นเอตลัในทางธรรมกรถึกเรียกว่าเป็นธรรมกรถึกเอกพระปุณณันตานิบุตท่านสอนด้วยเหตุด้วยผลด้วยความจัดความจริงซึ่งออกมาจากปิตใจของท่านที่รู้แล้วจริงๆ ไม่สอนแบบร,รูปคำคำตามที่เรียนมาซึ่งตนเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแน่เพราะจิตใจย,ยังไม่สัมผัสธรรมเป็นแต่ยังจำชื่อของธรรมได้เท่านั้นส่วนพระป,ปณิปุณญมัณฑนีบุตรนั้นท่านเป็นพระรหันด้วยรู้แจ้งสัจธรรมทั้งสี่ได้โดยตลอดทั่วถึงด้วยเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวสัจสันเลกขธรรม ทั้งสิบประการนี้ได้โดยถูกต้องท่องแท้ไม่มีอะไรคาดเคลื่อนจากหลักความจริงเพราะจิตท่านรงหลักความจริงไว้เต็มส่วนหนี่ธรรมกถึกที่เป็นอัตเป็นธรรมเป็นความถูกต้องมีงามแท้เป็นอย่างนั้นส่วนธรรมกถึกที่มีที่เลสอมันผิดกันอันนี้เราไม่ต้องกล่าวไปมากทางพุทธการก็ยังมีอยู่บ้างเหมือนกันเป็นบางองค์ก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนร้อยๆที่ไปเรียนทำกับท่านเรียนเหมือเดียวกับปริยตัตจนถึงบางองค์พระพุทธเจ้าได้ทรงตำหนิด้วยทรงเห็นนิพนิสัยของท่านเช่นท้าโปธิราชเป็นต้นมีท่านเป็นผู้ทรงทำไว้ได้มากมายกายคองเป็นพระผู้สูตรแต่ไม่ใช่พระผู้สูตยดังพระอานุ์ เป็นผู้เรียนมากมีลูกศิษย์บริวารตั้งห้าร้อยทั้งๆที่เป็นอุปนิสัยมีอุปนิสัยอยู่แต่ก็ลืมตัวของตัวเมื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงแสดงเป็นเชิงตำหนิเพราะพระพุทธเจ้าทรงตำหนิใครก็ตามทรงสนเสริญใครก็ตามต้องมีเหตุมีผลโดยสมบูรณ์อยู่ภายในความติชมนั้น,น,นเมื่อท่านทรงตำหนิพระโพธิราช ถ้าโพธิราชจึงมีความสลดใจตนเองขณะที่เข้าไปเฝ้าท่านทรงย้ำแล้วย้ำเล่าอยู่นั่นแหละโพธิราชก็แปลว่าใบลานเปล่าเรียนเปล่าเปล่าคุณย,ยังไงบอกหัวล้นเปล่าเปล่าก็ว่าไปเลยอย่ท่านอาจารย์มัน่นทันเทศอย่างนั้นเรียนเปล่าหัวล้นเปล่าอืกินเปล่านอนเปล่าท่านว่าไปเลยท่านแปลจากโบธิราชอันเดียวอย่างนั้นคือท่านสอนพระนี่ท่านยกยังเรื่องของพระ โบธิราชมาพูดให้เป็นประโยชน์สาหรับพระสำหรับพระผู้ที่ฟังอยู่ในขณะนั้นซึ่งมุ่งถือประโยชน์อยู่แล้วเต็มอย่างเต็มใจฟังเวลาท่านทรงเรียกพระโพธิรัชก็มีโพธิรัชเข้ามาโบธิรเธอจงไปอะไรกับโพธิรัชโบธิรแล้วบลานเปล่าบลานเปล่าเลี่ยนเปล่าเ่ปล่าแก้ที่เหลือตัวเดียวก็ไม่ได้เลื่อนเปล่าที่เหลือมากพอพกูขึ้นโดยลําดับอะไรท่าน หาอุบายว่าพระโพธิลัชเวลาทุนเลากลับไปแล้วด้วยความโุดสังเวชเป็นเหตุให้ฝังจิตฝังใจพอไปถึงวัดเท่านั้นก็ขโมยหนีจากพระซึ่งมีจำนวนตั้งห้าร้อยองค์อยู่ด้วยกันมันดาที่เป็นลูกศิษย์ออกปฏิบัติกรรมฐานโดยลำพังองค์เดียวเท่านั้น,นแล้วก็ไปสู่สำนักหนึ่ง ซึ่งสำนักนั้นล้วนแ้วตั้งแต่เป็นพระรหันต์ทั้งนั้นนับตั้งแต่พระมหาเถระลงไปจนกระทั่งถึงสามมณีน้อยเป็นพระรหันต์ด้วยกันทั้งหมดเหตุที่ท่านจะออกไปท่านเกิดความสศกสังเวชว่าเราก็เรียนมาถึงขนาดนี้แทนที่พระพุทธเจ้าจะทรงชมเชยในการศึกษาเราเรียนมาไม่มีเลยมีแต่เอะอะก็โปริรชโปริระโปริรชไปเสียมหมดทุกแง่ทุกมุมไม่มีแง่ใดที่จะทรง ชมเชยแสดงว่าเหล่านี้ไม่เป็นประโยชน์อะไรจากการศึกษารเราเรียนมาหากจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างพระองค์ทรงทรงต้องทรงช,ชมเชยในแง่ใดแง่หนึ่งแน่นอนท่านนำอันนี้ไปพิจารณาแล้วก็ออกประพฤติปฏิบัติขอก้าเข้าไปสู่สำนักธรรมหาเทระตามที่กล่าวนี้ก็ไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์ทา่านบรรดาพระหรหันท่านฉลาด แลงคมอย่างลึกๆเพราะฉลาดออกมาจากหลักธรรมชาติเวลาเข้าไปมอบการถวายตัวต่อท่านท่านก็หาอุบายทาตนพูดต่างๆนานาเพื่อจะหลบเลี่ยงตนเองหรือจะเป็นอุบายก็อ,อะไรก็ยากที่จะคาดคะเนถึงท่านได้ท่านก็เป็นผู้ศึกษาเรียนมาจนถึงขนาดนี้แล้วเป็นพระอาจารย์ มาเป็นเวลานานจะให้พวกผมสอนท่านอย่างไรได้ผมไม่มีความสามารถนะแต่หวางัันท่าท่านเป็นพระหลานท่านลองไปถามท่านองนั้นลองดูบางทีท่านอาจจะมีอุบายแนะนา,นาสอสอนท่านได้ท่านก็ไปจากองค์นี้แล้วไปถวายตัวต่อองค์นั้นองค์นั้นก็าอาวายพูดแบบเดียวกันแล้วก็ไปหาองค์นั้นให้ไปหาองค์นั้นให้ไปหาองค์นั้นองค์ไหนพูดแบบเดียวกันเปนหมดจนกระทั่งท่านถึงสามเณรองค์สุดท้ายก็ quote. ไปพูดแบบเดียวกัน คือขอสวายตัวเป็นลูกศิษย์เนนก็ประพูดทํานองเดียวกันทีนี้พระมหาเถระท่านเห็นถ้ามาการหรือว่าท่านจะหาอุบายต้อนเนนเข้าสู่พระองค์นี้หรือว่าต้อนพระองค์นี้เข้าสู่เนนกเราก็คาดไม่ได้เหมือนกันภาพยากมาลองทดลองดูดูที่เนนมอนจะความยุบายสังส่งสอนท่านได้ไหมตกลลงก็เลย ท่านก็มอบกายถวาไว้ตัวต่อเนรนั่นทันทีนั้นเนนั้นก็สอนนีเราก็่อฟังที่เรามันน่าฟังที่เน,นสอนพระมหาเถระนี่หาุบายสอนด้วยวิธีต่างๆเช่นให้พระมหาเถระแปอนนั่นมาให้ให้ไปอนนี้มาให้บ้างและให้คลองกีวรเช่นต้องการสิ่งของอะไรวัตถุอะไรที่อยู่ในน้ําแล้วก็ให้พระมหาเถระคลองข้าไปถ้าจะเปรียบ ที่วรจริงๆก็ให้ขึ้นมาเสียเอาละไม่เอามันลึกว่ะหาเอาใบความจริงเป็นการทดลองทางนั้นพระมหาเทระองค์นั้นก็ที่เป็นธรรมกถึกเอกนั่นอะ่ะไม่มีขัดสมกับคําที่ว่ามอบกายถวายตัวจริงๆเน้นสั่งให้ไปไหนไปหมดบางทีให้ไปเอาอะไรอยู่ในกอไผ่น้ำหนามนั่นโรคๆน่นก็ท่านก็ไปแล้วให้คลองผ้าไปด้วยท่านก็ไป เวลาถึงน้ำที่กินท่านก็ให้ถอยมาแล้วไม่เอามานันลําบากอ่ะน้ําเกาะผ้าบางอะไรหาใบายหลายแง่หลายมุมจนกระทั่งทราบชัดว่าพระพระองค์นี้ไม่มีทิฏฐิมานะเป็นผู้รุ่งหน้าต่อธรรมจริงๆแล้วท่านจึงได้สอนเน้นสอนเวลาท่านจะสอนก็หาอุบายสอนมาที่จอมปลวกแห่งหนึ่งมีรูอยู่เจ็ดหกรู ท่านว่าเหี้ยใหญ่มันอยู่ในจอมปลวกนี้ชอบออกเที่ยวหากินตามช่องต่างๆเพราะงั้นเพื่อจะจะจับตัวเหี้ยนี้ได้ให้ท่านจงปิดในห้าช่องนั้นเสียแล้วเอาไว้เพียงช่องเดียวแล้วนั่งเฝ้าจ้องอยู่นั้นเหี้ยไม่มีทางออกจะออกมาช่องเดียวแล้วก็จับตัวได้เป็นข้อเรียบเที่ว ในภายในตัวของเรานี้เป็นเหมือนจอมปลวกมีท่านใหญ่นะท่านอุปมาใอมุ่ไมเข้ามามันมีทวารหกคือตาเป็นช่องหนึ่งหูเป็นช่องหนึ่งจมูกช่องหนึ่งลิ้นช่องหนึ่งกายช่องหนึ่งใจช่องหนึ่งให้ท่านปิดไปเสียในทวารทั้งห้านั้นคือตาหูจมูกลิ้นกายปิดทําเหมือนไม่รู้ไม่คิดไม่เห็นไม่ได้อะไรทั้งหมดราวกับว่าโลกอันนี้ไม่มีอะไรเลยให้เหลือแต่ความรู้ล้นล้วน ถ้าพิจารณาดูที่นี่อารมณ์มันจะเกิดขึ้นจากจิตอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วมันจะปรากฏขึ้นที่จิตซึ่งเป็นช่องเดียวเท่านั้นที่เรามีสติต้องมองอยู่ดูอยู่ตลอดเวลาไม่มีไม่ประมาทแล้วเราจะจับเหี้ยได้คือความคิดความปรุงของจิตจิตจะปรุงออกในทางดีทางชั่วอดีตอนาคตปรุงไปรกักไปทังเกลียโดโกรธกับอะไรก็จะสรางได้ทุกระยะยะเพราะความมีสติ กำกับรักษาอยู่ความกับความรู้อันนี้พระเถระองนั้นก็เมื่อได้ฟังจากสามเนรก็ได้สติได้อุบายขึ้นมาโดยลำหนับลำหนับเนนเห็นว่าสมควรที่จะพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เลยพาพระเถระนี่ไปเนนเป็นอาจารย์ธรรมาเถระนี้เป็นลูกศิษย์เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอ,องค์ก็ทรงสั่งสอนและัก่อนที่จะประทานโอวาทก็ถามเปียงไงเนนลูกศิษย์ของเธอเปียังไงบ้างนั่นเองเนนก็กราบทูลว่าเป็นผู้ละทิฏฐิมานะทุกสิ่งทุกประยะทุกอย่างเป็นที่น่าสงสารมากไม่มีทิฏฐิมานะอนใดที่แสดงขึ้นเลยแม้จะเป็นผู้เรียนมากและเป็นหาขนาดมหาเทระก็ตามแต่กิิยาอาการที่ขึ้นแสดงขึ้นความสนใจเป็นที่ เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นความสนใจที่อยากรู้อยากเห็นในความจริงทั้งหลายอยู่ตลอดมา,าพระพุทธเจ้าก็ทรสสอนปัญญาเวชยเตภูริิปัญญาซึ่งเปรียบเหมือนแผ่นดินพยายามทําปัญญาให้มีความมั่นคงเหมือนแผ่นดินแล้วสามารถที่จะแทงทะลุอะไรๆได้หมดเพราะความแน่นหนาม,มั่นคงเพราะความเฉียบแหลมของสติปัญญาพระองค์ก็ทรงสอนนิปัจนานในขณะนั้น แยกธาตุแยกขันธ์ายตนะส่วนต่างๆออกมานั่นเป็นนั่นอันนั่นเป็นนั่นอันนั้นเป็นนั่นให้พระมหาเทระนั่นเข้าใจโดยลําดับๆโดยทางวิปัสสนาออกจากนั้นก็มาแยกถึงนี่แหละพูดถึงพวกรูปพวกเวทนาสัญญาสังขารยนญญอย่างแต่ละอย่างละอย่างมันเป็นอาการของจิตส่วนมากจิดไปหลงอาการเหล่านี้จึงไม่ทราบตัวของตัวยี่ไหนไปอิงอยู่กับอาการคือรูปว่ารูปเป็นตนมั่งว่า เวทนาเป็นตนมั่งสัญญาเป็นตนมั่งสังขารเป็นตนมั่งวิญญาณเป็นตนมั่งเลยหาตนไม่ได้อะไรๆก็ว่าแต่ตนเวลาจะจับเอาตนจริงๆตัวจริงๆหาความจริงไม่ได้นี่เพราะอาศัยสิ่งเหล่าน,นี้ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งของมันด้วยอำนาจของแห่งกิเลสความรุ่งหลงนี้ไปเข้าใจว่าเป็นตนเป็นตัวจึงไปเสียเวลาเวลากับสิ่งนี้นอกจากการเสียเวลาเพราะความหลงกับสิ่งเหล่านี้แล้วยังได้รับความบอบช้ำทางด้านจิตใจอีกด้วย เพราะฉะนั้นจงใช้ปัญญาพินิปิรณาให้เห็นตามความจริงของมันนะเวลาพระพุทธเจ้าท่านทรงประทานว่าให้ดูให้ชัดเจนรูปมีอะไรที่เรียกว่ารูปมันผสมส่วนกับอะไรบ้างคําว่ารูปนี้มีกี่อาการอาการหนึ่งคืออะไรอาการที่สองที่สามแต่คืออะไรแล้วรวมกันอยู่นี่เรียกว่ารูปสภาพความป็นอยู่ของมันเป็นอย่างไร เป็นอยู่ด้วยการบำบัดรักษาเป็นอยู่ด้วยความปฏิกูลโสโครกเหมือนกับปา่าช้าผีดิบเต็มอยู่ภายในร่างกายนี้แต่เราก็ยังมีความดื้อด้านอาจารานถือว่านี่เป็นเราเป็นของเราไม่ทราบว่าสิ่งนี้เป็นของสกปรกโสมมเป็นกองให้จังทุกข์กางตาเป็นปา่าช้าผีดิบบ้างเลยพระเจ้าทรงสั่งสอนเพราะจงพิจารณาสิ่งน,นี้ให้เห็นตามความจริงของมันพูดแล้วในหลักธรรมชาติของมันก็คือธาตุด้วยเข้ามาก็คือสกุลลกาย เต็มไปด้วยปุบโพโลหิตน้ำน่องน้ำหนองเต็มไปหมดอันใดสิ่งใดที่จะควรยึดว่าเป็นเราทั้งงเราด้วยความสนิทใจไม่มีเลยจึงขอให้พิจารณาโดยตามตามหลักความปิงของมันทั้งความเป็นอยู่ทั้งความสลายทั้งความแตกตับทาลายลงไปมันไปเป็นนั่นเป็นนั่นคือเป็นธาตุลงไปเป็นธาตุธาตุดินธาตุน้าธาตุลมธาตุไฟส่วนเมธนากขาพิจารณาแยกแยกให้เห็นความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีความเฉยเฉยก็ดีมันเกิดขึ้นทั้งทางการและทางใจ เป็นแต่สักว่าอาการอันหนึ่งเกิดขึ้นเท่านั้นทุกปรากฏขึ้นมาก็เป็นความจริงอันหนึ่งของมันตัวมันเองก็ไม่ทราบความหมายของมันการที่เราไปให้ความหมายให้มันนั่นก็เท่ากับผูกมัดตนเองเท่ากับเอาไฟมาเผาหลุมตนเองเพราะความลุ่มหลงนี่เองจึงไปให้ความหมายเข้าในทางที่ผิดโดยที่ถือว่าเขาเป็นเราทุกเก็เป็นเราเป็นไฟทั้งกองก็ยังเป็นเราอะไรอะไรก็เป็นเราอะไรก็เป็นเราหมดหาตัวเราไม่เจอจนเจอแต่ความทุกข์นี่เพราะความลุ่มหลงน่าันสอน สัญญาก็คือความจาจาแล้วหายไปจําแล้วหายไปต้ปองการก็จําขึ้นม,มาใหม่มีความเกิดความดับความเกิดความดับประจําตนของเขาทั้งทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งตั้งขานทั้งวิญญ,ญาณมีลักษณะเช่นเดียวกันถ้าพิาจารณาสิ่งหนึ่งให้เข้าใจโดยแจ้ง,จงชัดเจนหรือรประกาศเพื่อปัญญาแล้วอาการตั้งห้านี้มันเหมือนกันหมดไม่ใช่เมื่อสรุปความ,มนัแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทั้งนั้นเป็นความจริงเขาแต่ละอย่างอย่างเรียกว่าเป็นอาการของขัน ส่วนเนี้ส่วนนามธรรมก็เป็นอาการมาจากกิตส่วนรูปก็เป็นเรื่องของรูปอันหนึ่งต่างหากแต่เพราะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสุดท้ายก็ใจเป็นบ่อยเขาเพราะรับใช้สิ่งนี้ด้วยความรุ่มหูองตัวเองนั่งถือว่าเขาเป็นเราเป็นเราก็เท่ากับถือเขาเป็นนายเรานานตามสินักปรญ์ท่านสอนเราระวับเป็นเราเป็นของเราเราภาคภูมิใจกับคําว่าเรากับํรร่าของเราเหมือนกับเราเีื้อหนาจวาสนาใน สิ่งเหล่านี้เป็นผู้ปกครองนี้ความรินเราเป็นคนรับท้ายสิ่งเหล่านี้รุ่มหลงก็คือเราเนี่ยและรับความทุกข์ความลําบากมากระทบกระเทือนก็นคือมากระทบกระเทือนเราแบกหามสิ่ง,งนี้ก็คือเราแบกหามด้วยสิ่ง,งนี้ด้วยความรุ่มความหลงก็คือเราผลดท้ายเราเป็นคนแย่เนี่ยเพราะความรุ่มหลงเพราะฉะนั้จนจงแยกสิ่งเหล่าน,นี้ออกให้เห็นตามความรินของมันจิตจะได้ถอนตัวออกมาอยู่ตามหลักธรรมาาชาติของตนต,งต,ต่างอ,อ,น,ตางอนต่างอันต่างปินไม่กระทบกระเทือนกัน แล้วก็จะปลดเปื่องภาระทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากความยึดถือที่เรียกว่าอุปทานใจจะเบาไปโดยลำดับเมื่อละได้ขาดโดยสมบูรณ์แล้วเรื่องใจกับขันก็จะทราบกันตามความจริงของมันแล้วมายึดไม่ถือกันความข้องบลกับเรื่องขันเพราะอํนานาจของอุปทานนี้ไม่มีเนี่ยให้พิจารณาเข้าไปถึงตัวจิตนั่นแหละคือเฮียจริงๆอยู่ที่จิต ตัวเฮี้ยจริงๆมันออกช่องนี้ที่นี่พิจารณาตัวช่องมาเลยจนกระทั่งเข้าไปหาตัวของมันคือตัวเฮี้ยจริงๆคืออะไรตัวเฮี้ยจริงก็คือจิตจิตคืออะไรก็คือรังแห่งวัตจักเพราะกิเลสอาสวะส่วนละเอียดที่สุดฝังจมอยู่ภายในจิตโดยไม่รู้สึกตัวจึงต้องใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะกาหนดเอาจิตนั้นเป็นเป้าหมายอย่างการพิจารณาเช่นเดียวกับอาการต่างๆที่เราพิจารณาไปโดยลําดับด,ดับด้วยปัญญาของเรา เมื่อเราถือเป้าหมายเป็นจุดที่พิจารณาด้วยความไม่เว้นด้วยความไม่สช่อวนอันใดไว้หมดต้องการแต่ความจริงที่จะทราบจากการพิจารณาจิตอันเดียวคือจิตนี้เท่านั้นแล้วเราจะทราบชัดภายในจิตว่ามีอะไรนะอนจอนกำหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไปจิตถ้าหาก เราพูดตามหลักของการพิจารณาแล้วจิตก็เป็นตัวอนิจจังเป็นตัวทุกขังเป็นตัวนัตตาบเพราะมีสมมุติแทรกอยู่ในนั้นจึงต้องเป็นลักษณะสามได้คือเป็นใจรักได้ฟาดฟันหั่นแหลกลงไปที่ตรงนั้นโดยไม่ต้องถือมั่นว่าจิตนี้เป็นเราจิตนี้เป็นของเราไม่เพียงแต่าไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารว่าเป็นเราเป็นของเรายังกําหนดให้พินให้เห็นชัดเจนในจิตนี้อีกว่าควรจะถือเป็นเราเป็นของเราหรือไม่กําหนดลงไปพี่นะ ลงไปแยกแยะให้มันเห็นชัดตามความจริงสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังาตาึ้่แท้ในจิตนี้กระจายออกหมดไม่มีอะไรเหลือเลยเมือ่อธรรมชาติอันนี้ได้กระจายหายไปไม่มีอะไรเหลือแล้วอน,นิจจังทุกขังาตาที่มีอยู่ภายในจิตก็หายไปพร้อมๆกันคาว่าจิตอันนี้เราจะเรียกว่าจิตก็ได้ไม่เรียกก็ได้เพราะนอกจากสมมุติไปอุปการทั้งปวงแล้วแยกออกจากสมมุติแล้วคําว่าอนิจจังทุกขังาตาจึงไม่มีภายในจิต ทั้งทงที่ทุกสิ่งทุกอย่างสลายตัวไปแต่ความรู้นั้นกลับบริสุทธิ์ขึ้นมาไม่สลายหรือไม่คิ้หายไปกับสิ่งทั้งหลายเลยนี่เรียกว่าจับตัวเหี้ยได้แล้วอืเหี้ยใหญ่คือตัวนี้เองนี่ท่านพูดไว้ในตำราท่านว่าจับตัวนี้ได้แล้วก็เป็นผู้สิ้นจากทุกข้าโพธิทัตก็ได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะในขณะที่พระพุทธเจ้าประธานพระโอาวาทจบลงในขณะนั้น พอเข้าถึงจุดอันนี้จุดตัวเหี้ยใหญ่นี่ให้ทําลายตัวเหี้ยใหญ่นี้ให้ได้ด้วยปัญญา,าปัญญาเวชัยเตภูริทําทปัญญาให้เป็นเหมือนแผ่นดินมั่นคงต่อความจริงทั้งหลายิจารณาให้เข้าถึงความจริงให้รู้ความจริงสมกับปัญญาคือความจริงอันแหลมคมมากนะนี่ก็ให้ย่างเข้าไปถึงจุด,ดยอดแห่งกิเลสทั้งหลายคืออะไรก็คือจิตที่เต็มดพวยอวิชานั่นแหละเมื่อพิจารณาธรรมชาตินี้ให แต่กระจายออาไปแล้วจิตก็บริสุทธิ์เมื่อจิตบริสุทธิ์แล้วคําว่าเฮี้ยกอกเรียกว่าจับได้ก็ถูกถึงตัวจริงของธรรมก็ถูกหมดปัญหาเการพิจรารณาท่านสอนอย่างนี้พระพุทธเจ้านี่เราพูดถึงเรื่องปริยัติปฏิบัติปฏิเวสในขั้งพุทธการก็มีมาอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ท่านมีความหนักแน่นในการประพฤติปฏิบัติมากกว่าอย่างอื่นอย่างใดไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ซึ่งมีแต่การเรียนมากๆไม่สนใจมีการประพฤติปฏิบัติเลยความจําอัดจําทําได้นั้นมันก็ไม่ผิดกันอะไรกับนกขุนทองที่แก้วเจ้าขาแก้วเจ้าขาแต่เวลาเอาแก้วมาให้นกขุนทองดูจริงๆแล้วไม่ไม่ทราบเลยว่าคืออะไรน,นี่คำว่าทำนั้นคืออะไรถ้าเราไม่ได้สนใจกับการ,รพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมที่เราได้ริ่ำเรียนมาแล้วมันก็เท่ากับว่าแก้วคืออะไรนั่นแหละรมคืออะไรเราก็ไม่ทราบสมาธิคืออะไรใจเราไม่เคยสัมผัสเพราะไม่เคยนั่งสมาธิปัญญาคืออะไรเราก็ไม่ไม่ได้สัมผัสจิตเพราะเราไม่ได้เจริญปัญญาทางทางด้านการปฏิบัติ วิมุตคืออะไรเราก็ไม่ทราบเพราะจิตเราไม่เคยหลุดพ้นเนื่องจากจะสั่งสมนอกจากจะสั่งสมกิเลสให้เต็มหัวใจจนแบกไปไม่ไหวนั่งอยู่ก็ครางนอนอยู่ก็ครางไปไหนก็บ่นเป็นทุกข์ยุ่งไปหมดทั้งๆท,ที่ตนสําคัญมาตนฉลาดเรียนมามากแต่ก็บ่นให้ทุกข์ซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจไม่ได้วานแต่ละว,นละวนันวันนี่เพราะฉะนั้นเพื่อทราบธรรมชาติความกิรินี้แล้วให้หายบ่น จึงต้องเรียนให้เข้าถึงความจริงให้สัมผัสสมาธิเป็นอย่างไรให้สัมผัสด้วยการปฏิบัติภาวนาของตนปัญญาเป็นอย่างไรให้สัมผัสด้วยการปฏิบัติของตนความบริสุทธิ์หรือวิบุตเป็นอย่างไรให้ได้สัมผัสกับใจตัวเองแล้วจะไม่ถามใครแม้พระพุทธเจ้าจะประ,ประทับอยู่ที่ตรงหน้าเรานี้ก็ตา,ามจะไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าให้พระองค์ลำคาญเลยและให้เราเสียเวลาเวลาเลย แสดงความโง่ความหลงออกมาทั้งๆที่ตนรู้แล้วใครจะไปแสดงออกมาก็รู้แล้วถามทํใหม่นะเพราะความจริงเสมอกันคําว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเองนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงผูกขาดมีไว้สําหรับผู้ปฏิบัติโดยทั่วทั่วกตั้งแต่ครั้งนั้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดตั้งแต่ครั้งคุณการมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ทำเป็นธรรมชาติที่คงเส้นคงวาเสมอมาถ้าผู้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักธรรมนั้นแล้วเรื่องมรรคผลนิพพานไม่ต้องไปถามใครจะพึงขุดค้นขึ้นมาได้ด้วยขอปฏิบัติคือศีสญญอออลสมาธิปัญญานี้เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นอย่างใดที่จะมาปิดกั้นมรรคผลนิพพานให้สิ้นเขตสิ้นสมัยและไม่มีสิ่งใดที่จะขุดค้นมรรคผลนิพพานขึ้นมาให้รู้เห็นได้นอกจากการปฏิบัติด้วยศีลสมาธิปัญญานี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นหลักมรรคแปดคือ สมาธิิเป็นต้นมีสมาธิที่เป็นสุดที่ท่านเรียกมัชฌิมานี้จึงเป็นธรรมสาคัญหรือเป็นธรรมสม่าเสมอเป็นธรรมศูนย์กลางในการแก้ทิเลสอ,อาสวะทั้งหลายตลอดมาตั้งแต่น้นจนกระทั่งถึงบัดนี้และตลอดไปไม่มีทางที่สุดต้องเป็นมัชฌิมาปฏิบทากับผู้ปฏิบัติโดยถูกต้องอยู่นั่นโดยลำดับนะผลที่จะพึงได้รับจากการปฏิบัติจะไม่ต้องไปถามใคร ขอให้ดําเนินตามหลักธรรมนี้ให้ถูกต้องเท่านั้นเป็นที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ควรจะได้รับผลปรากฏพึ้นภานนจิตใจของตนที่ว่ามรรคผลนิพพานสิ้นเฉียดสิ้นสมัยไปแล้วนั่นก็คือคนไม่เคยปฏิบัติคนไม่เคยโนใจกับธรรม,มะเราจะไปรู้เรื่องว่ามรรคผลนิพพานว่าสิ้นเฉียดสิ้นสมัยได้อย่างไรก็อ,อุตริพูดไปอย่างนั้นตามความโง่เง่าตาวตุต่มของตนเองนอกจากนั้นก็ทําคนอื่นให้โง่ไปด้วยถ้าผููต้องการจะโง่หรือแล้วโง่ได้จริงๆิ เพาะคำทำคำคำ,ำนี้เป็นคำพูดที่โงา,นะาผู้ปฏิบัติเพื่อมีเหตุมีผลเพื่อพุทธทางสนางันนิะฌานนี้แล้วจะไม่สนใจคำนี้เลยจะสนใจหลักธรรมที่พระเจ้าทรงสอนไว้แล้วปฏิบัติตามนั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องที่สุดเขาทั้งหลายได้นับพระโอาวาทคือาศาสนธรรมจากพระพุทธเจ้ามาโดยถูกต้องแน่นอย่างแ้ว นา,านนำประพฤติปฏิบตัติกำจัดสิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจของตนผลที่ถึงพอใจโดยลำหนับเราจะเป็นผู้ได้รับเป็นผู้ครองเป็นเจ้าของสมบัติที่ประพฤติปฏิบัติได้นั้นโดยทั่วถึงกันจึงขอวิติตเพียงเท่านี้